ให้ทุกคนนั่ง สบายๆ น้อมความเป็นกุศลเข้ามานะ น้อมบุญทั้งหลายน้อมบารมีที่เราเคยสั่งสมมา ปิดนิวรณ์ แล้วก็ ตั้งใจว่าเราจะ ลดละอัตตา เพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่ารูปนามขันธ์ห้านั้น นะ มันไม่มีอยู่จริง นะมันเป็นมายา นะมันเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ อ่า นั้นเราก็ค่อยๆ หลับตาแล้วก็ให้มันอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานะ ไอ้ความที่มันไม่เที่ยงทั้งหลายแหละความที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เนี่ย แม้กระทั่งตัวเราเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกๆอนูในร่างกายเรานี่เปลี่ยนแปลงนะ อ่า